มีนาคม
มาแล้วมาแล้ว โอ้ my god โอ้โห
ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับ 11 คน
ปฐม
Miss Grand Thailand 2024 ได้แก่ Miss Grand
โดดงานมีนาคมนี้5 4 3 2 โดดงาน
อ่ะเอาใหม่ โดน
และทุกคนดูสิวันนี้เราแต่งตัวสวยไหมสวย
ดูเต็มอยู่คนเดียวนะ ดูบีฟคนอื่นไหมเนี่ย
<laughs> วันนี้เราจะมาทำไมวันนี้นะคะทุกคนด้วยความที่ฉันเป็นคนชอบดูนางงาม และวันนี้เป็นวัน
อ่า
final ของ Miss Grand Thailand และนี่ทุกคนฉันก็ต้องหาเพื่อนมาดูนางงามเป็นเพื่อน และวันนี้นี่ตัวแทนมีนาคมน้องวิวค่ะ และนี่พี่มิวมี่เป็นไงสองคนนี้มีประสบการณ์การดูนางงามหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้จักเลย
จริงเหรอ
รู้จักอิงฟ้าอันนี้อิงฟ้าใช่ไหม
มิสแกรนด์อ๋อรู้จักอิงฟ้าใช่
ไม่แต่วิวอะรู้จัก
อ่ะ
คือที่ก็รู้จักแต่ไม่เคยมาดูแบบนี้
ใช่ไหม
ไม่ได้เชียร์จริงจังปีนี้เห็นของโคราช
อะไร ชุด ประจำชาติ
ใช่ไหม
เธอเห็นไหม
เห็น
โอ้โหเขาอะแต่งตัวแบบเป็นเหมือนแบบเป็นย่าโม สวยมากแบบ
ปีนี้เห็นสองคน คืออันที่เป็นย่าโม
แล้วก็
กับอันที่เป็นกะละแม
กะละแม
แล้วก็แรงผมก็เห็น อย่างเฟี้ยว
ชอบอ่ะ
เนี่ยเธอชอบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรเห็นป้ายไฟมากมาย
ทำไมเขาถึงมีป้ายไฟอ่ะ
เอ้า เธอนางงามคือเขาเวลาเขาเชียร์เขาเชียร์แบบเชียร์สุดมาก
ยิ่งกว่าคอนเสิร์ตอีก
อันนี้คือใหญ่
เข้านะ
นี่มีป้ายมีป้ายมีป้าย เป็นไงเห็นป้ายไฟไหมโอ้โหตอนนี้คนเขาต่อแถวเข้าข้างในกันแล้ว ทุกคนคะจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
ไม่เลือกที่นั่งนะครับใครมาช้าจากวินาทีนี้ต้องยอมรับ
เห็นไหม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Miss Grand Thailand 2024 รอบ
ไม่มีแสงอะ ขอแสงใส่หน้า
Final Show Welcome everyone to Miss Grand Thailand 2024
มาแล้วน้องทีมน้องบิว
Final Show.
น้องบิวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ตำแหน่ง
นี่ทุกคนการดูนางงามเราต้องมีแบบคนที่เราต้องเชียร์ในใจสักหนึ่ง
อ่า อืม
พวกเธอต้องเลือกว่าเธออยากจะเชียร์จังหวัดไหน แต่ว่าเต้ยอ่ะเต้ยมาเต้ยจะเชียร์กรุงเทพมหานคร
เอาสองใจได้ปะ
เอาสองใจได้ต้องอาเชียร์สองคนได้เธออยากจะเชียร์จังหวัดไหน
ฉันจะต้องเชียร์ระนองอยู่แล้วเพราะเป็นบ้านฉัน
ระนองเพราะว่าเป็นบ้านเกิดพี่มิวอ่ะ
แต่มีเหนือเมน
เหนือเมนคือ
นครพนม
เพราะว่า
เขาทำถึงเกินชุดกะละแม
อ๋อ นางชอบชุดกาแมของนครพนม
ใช่โดนตก
น้องมิวอยากเชียร์จังหวัดไหน
บุรีดีกว่าครับ
สระบุรีอะ
บ้านเกิดสระบุรีอ่ะเนี่ยพี่เธอรู้ไหมว่านี่คือผู้ชายที่มาดูนางงามครั้งแรกแต่เลือกเชียร์สระบุรีซึ่งเป็นตัวเต็ง
เออ เออ จริงปะ
ที่เห็นตอนนี้ไงตอนขึ้นบันได
ฮะ
ป้ายใหญ่
ใช่ ที่เป็นเอ็มปาง
ใช่ เดี๋ยวรอบต่อไปเขาแนะนำตัวรอดูได้เลย
อ๋อเอ้ยอ๋ออ๋อเออ
ยุวพรทรงงามมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
นี่ไง
มิสแกรนด์กระทงกระทะกระบะกระบี่
เฮ้ย เฮ้ย
สุวพิจาสมบัติมิสแกรนด์ปฐมนคร
เฮ้ย
นครปฐ
ถูกแล้ว
ม สันติชาดวงเกตมิสแกรนด์
มาแล้วมาแล้ว
นะ
เอ้ย เฮ้ย
นครพนม
เริ่ม นะ
ชรานันท์มิสแกรนด์ภูเก็ต
เฮ้ย
สวยมาก สวยมาก
มิสแกรนด์สุโขทัย
ว้าว สวยกรุงเทพ
มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
หมอหูดับ
มิสแกรนด์ภูเก็ต มิ
แม่ฮ่องสอน
แกรนด์
กูจะพูดไปเรื่อยๆ
ลำปาง และนี่คือ Top 20 Miss Grand Thailand 2024 ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอ
เราลงหมดเลยอ่ะ
และให้กับน้องๆอีก 57 จังหวัดทางด้านหลังด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย
มาแล้วชุดว่ายน้ำ โอ้ สวยมาก สวยมาก สวยมากเลยอ่ะ โอ้โหดีมาก
ได้แก่ มิสแกรนด์สระบุรี
เข้าไงเข้า โอ้ยแรงมาก แรง น่านหรือเปล่าชัยนาท
มิสแกรนด์
ชัยนาท
เกลียดไหม
ภูเก็ต
ชัยนาท
เขาได้จากผลโหวต ฮะ คนที่ไม่ผ่านไอ้นี่เหรอก็เข้าได้เหรอ ก็เขาได้ผลโหวตไงผลโหวตช่วยให้เข้า ก็ผลโหวตอ่ะ ผลโหวตทำให้เขาเข้ารอบ แรงมาก แรงมากลำปางไหมลำปางลำปาง
มิสแกรนด์ลำปาง
ลำปาง มันมาสามรอบแล้ว
ตอนนี้นะครับเราได้ 10 คนแล้วนะฮะใน Top 11 ของเราครับเพราะฉะนั้น
เนี่ย บอสชอยบอสชอย
เหลืออีกหนึ่งที่เท่านั้นครับแน่นอนครับ จะมาจาก Boss's Choice นั่นเอง ได้แก่ Miss
แดน
Grand สตูล
ดูเลิศมาก
ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับ 11 คนสุดท้าย Miss Grand Thailand 2024 ทุกท่านเลยฮะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่เหลือด้วยครับ
น้องอายุ17 ปีอ่ะ
11 คนสุดท้ายไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ครับยังมีอีกหนึ่ง
รอบชุดราตรีค่ะทุกคน โอ้โห เพลงเลิศมาก โอ้โห
มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
มาแล้วกรุงเทพมหานคร โอ้โห โอ้โห สวยมาก
โอ้
อุ้ยสวยมากแม่
เออเต้ยมีไหมเหรอขนาดเนี้ย
พี่ก็มีพี่ก็มี เอามา
แกเก็บไว้เก็บไว้
มิสแกรนด์ชุมพร
ว้าว อุ้ยเลิศอ่ะ เอาเลย เอาเลย ตอนนี้แหละ เดินรอเวลาสักหน่อย3 2 1แล้วโหมดแล้ว เห็นเลย เออ นั่นแหละ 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 โอ้โห จีจนเสียงแหบแล้ว โอ้โห
โอ้โห
เลิศ โอ้โห หนูมันเลิศ
โอ้โห โอ้ โห ขนลุกเลย
สวยมาก มาแล้ว
มิสแกรนด์สระบุรี
โอ้โห โอ้โหแบบ
จำเลยนะ จำแล้วนำไปใช้เลยนะ หันมาปุ๊บ
คนสุดท้ายครับ
มา5 คนสุดท้ายแล้ว
โดยเราจะทำการเรียงตามแต่ละภาคครับ เริ่มจากภาคเหนือ
อุ้ยให้ลำปางได้ไหมฉันชอบลำปางเว้ย
ลำปางได้ไหมอ่ะ
ลำปางได้ไหมอ่ะพาด้าพาด้าพาด้า
ลำปาง
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย
ลำปาง
จากภาคเหนือ
ลำปาง
ได้แก่
ลำปาง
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 Miss
แก
Grand ลำปาง
บัตรจะหมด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 
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบ
อุ้ยแต่สกลนครก็สวยอุ้ยม
5 คนสุดท้ายจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หาสารคาม
ได้แก่
มหาสารคาม
มิสแกรนด์
มหาสารคาม
มหาสาร
ฉันทายถูกสองคนแล้วฉันทายถูกสองคนแล้ว อุ้ยภาคกลางแล้วแม่ จะไม่ไหว
สระบุรีสระบุรี
โอ้โห โอ้ไม่ไหวไม่ไหว กรุงเทพมหานครเถอะกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานคร
มิส
กรุงเทพมหานคร
แกรนด์ปทุมธานี
อุ้ย อุ้ยคนลุก คนลุกไม่เข้าเนี่ย อุ้ยจะลง
ตัวแทนจากภาคใต้
พรอ่ะชุมพร
ถ้าเกิดโอ้โห
ที่จะเข้าไปอยู่ใน top 5 Miss Grand Thailand 2024 ได้แก่
ภูเก็ตภูเก็ต
Miss Grand
ภูเก็ตภูเก็ต
Miss
แก
Grand
ภูเก็ต
ชุมพร
โอ้โห แรงมากแรงเกิน
ครบทุกภาคแล้วนะครับ
อุ้ยบอลจอย
ยังเหลืออีกหนึ่งที่ใน top 5 ของเราวันนี้
อุ้ย กรุงเทพมหานคร
คัดเลือกโดยคุณณวัฒน์ อิสระไกรศรีครับ
กรุงเทพมหานคร
Boss Choice จะเป็นใคร
กรุงเทพมหานคร กรุงเทพ
สระบุรีป่ะ
บุรีกรุงเทพ
คนสุดท้าย
อ๋อ
สู่ top 5 วันนี้
สระบุรี
กรุงเทพมหานคร
ได้แก่ Miss
กรุงเทพมหานคร
Grand ภูเก็ต ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับ 5 คนสุดท้ายคือ Miss Grand Thailand 2000 ขอบคุณทั้ง 6 คนที่เหลือด้วยนะครับ
แต่ตอนเนี้ย
เลยเข้ามาแล้วนี่
คือกรุงเทพกับสระบุรีฉันก็คือไม่เข้ารอบแล้ว
ใช่สระบุรีก็คือตกแต่ว่าเพราะว่า
เออใช่ มึงต้องเลือกใหม่แล้วมึงต้องเลือกใหม่
โอ้ยากเลยอ่ะตอนนี้พอเรื่องอะไร เธอเลือกใครมง
ลำปาง
จริงคือไม่รู้ว่าจะมงไหมแต่ว่าอยากให้มงอ่ะคือลำปาง
อยากให้ลำปาง
เอาเคาะมาเลยว่าใครมงพูด
ลำปาง
มาพี่ฉันขอเลือกปทุมธานี
อ่ะ ได้เพราะว่าฉันนั่งยิ้มลำปาง
ปาง หัวเราะลำพูน
พร้อมหรือยังครั
พร้อมแล้วค่ะ
บ ตอนนี้ครับพร้อมไหม
อุ้ยเพลงบิวมาก
เรามาเริ่มกันครับ เริ่มกันจากรองอันดับ 4 Miss Grand Thailand
โอ้ยเชี่ย
อุ้ย
2024 รองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2024 ได้แก่ Miss Grand มหาสารคาม
แต่เขายิ้มหวานดีนะ
เออ มาแล้วจะร้องแล้วลำปางจะร้องแล้ว
และต่อไปครับ
พารับไปให้ลึกที่สุดนี่ไป
รองอันดับ 3 Miss Grand Thailand
อุ้ยอุ้ย
2024
ไม่ได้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 
ไม่ได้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 
Miss Grand
ไม่ ไม่เอาไม่เอา
ลำปาง
ส่งแล้ว
สุดยอด
เลิศแล้วเลิศ
สุดยอดสุดยอด
ลำปางเลิศ
อย่าลงอย่าลงอย่าลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชุมพรอะชุมพร
และรองอันดับ 2 Miss Grand Thailand 2024 ได้แก่ Miss Grand ชุมพร
ปทุมจับมือ ปทุมจับมือ ปทุมจับมือโอเค
โอ้ my god
มาแล้วมาแล้ว
กูเชียร์ปทุม
ปทุมธานี
ปทุมธานี ปทุม
ปทุม ปทุมธานี
ปทุม
หนึ่งท่าน จะเป็น Miss Grand Thailand 2024 ครับ อีกท่าน จะเป็นรอง Miss Grand Thailand 2024
เอาปทุมมึงภูเก็ตรวยไปแล้ว
ไปครับ
ปทุม
ปทุม
และ
ปทุม
Miss Grand Thailand
ปทุม
2024 ได้แก่
ปทุม
Miss Grand ภูเก็ต นี่คือ Miss Grand Thailand 2024
แบตหมดแล้ว
ยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งครับในวันนี้ฮะ
แบตหมด หมด
ขอตัดไป
ได้รับรางวัล
อ่ะทุกคนตอนนี้หลังจากประกวดไปเนาะว่าตอนนี้ก็คือมิสแกรนด์ภูเก็ตชนะแล้ว ก็ยินดีกับมิสแกรนด์ภูเก็ตด้วยนะคะลินได้เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์2024ค่ะเลิศก็สุดท้ายแต่อะไร
แต่ สนุกนะ แต่ขอแป๊บนึงได้ปะ
อ่ะแป๊บนึงคือ
ที่มายืนตรงนี้เพราะว่าอะไร
เขาจะถ่ายป้ายค่ะ
ใส่ให้หน่อยดิ
มีคนตก
มีคนโดน
เอาแนวตั้ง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 
เดี๋ยวระหว่างที่มิวถ่ายรูปเป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึก
สนุกมากสนุกกว่าที่คิด
แล้วกลายเป็นว่าโอ้โหคนที่
โอ้เชียร์แบบ
สลับลีที่น้องเชียร์คือแบบเข้ารอบมา
สระบุรี
top 10
ดีอยู่ดีก็มีลำปางที่แบบอยู่ระหว่างทางคือชอบมาก
เออ
เข้าไปรอบลึกมาก แล้วก็แบบเสียดายที่ตกไปเป็นที่เท่าไหร่ที่4รองอันดับ3ไป
นั่นแหละ อ่ะตอนนี้พี่มิวก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วอ่ะเมื่อกี้สัมภาษณ์ไอ้น้องวิวไปแล้วว่าแบบเป็นไงบ้างนะก็โอ๊ยรู้สึกสนุกมากพี่มิวเป็นไง
ไม่ก็เหมือนที่คุยกับวิว คือมองหน้าข้างในแล้วแบบมึงคนเชียร์นางงามอ่ะมันขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่คือเนี่ยจริงๆปกติเคยดูบ้างนะ
ใช่
แต่ว่าอันนี้คือบรรยากาศจริง ๆ ข้างใน ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าการเชียร์นางงามอ่ะมันมีฮอให้ดูอย่างเงี้ยจริงๆ
จริงเหรอจะไม่รู้จริงเหรอ
เออ ใช่ กูไม่รู้ว่ามันมีฮอแล้วมีแฟนคลับที่คอยแบบ
เออ
วูแกะวูแกะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
นะ
2 2 2
ปทุมธานี แบบ
มันแล้วคือประเด็นคือมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่ากูไม่รู้อะไรเลย
เสียงแหบ เออ
แล้วก็มาไม่ได้เชียร์ตั้งแต่บ้านด้วยอ่ะ
เออ เออ
แล้วมาเชียร์ในนี้ยังอินอ่ะ <laughs> แล้วเรารู้สึกว่าถ้าคนที่ตามเขาตามมาตั้งแต่เป็นจังหวัด
เออ เออ
นี่ขนาดเรามาเลือกในนี้นะเว้ย
เออ
มึงคือกูงงไปเลยอ่ะอยู่ข้างในอ่ะ
เป็นไงล่ะเห็นไหมการที่ฉันพามาทำสิ่งใหม่ๆสองคนเนี่ยซึมซับได้ต่อไปเดี๋ยวไอ้เนี่ยตามมาดูนางงามทุกรอบ
เออ มีต่อไปเจอกัน
ไม่
ถ้าเดินชุดราตรีติดใจเธอคือจังหวัด
สระบุรี
สระบุรีเดินยังไง
เดอะพีจีเอสระบุรีที่เดินมาแล้วแบบ
เดินยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
สมมติอันนี้เก็บแล้วนำไปใช้เลยนะ
สาม เดิน
มิสแกรนด์สระบุรี
และไทยก็จะเป็นฉันอาจจะเป็นปทุมธานี
มา
มิสแกรนด์ปทุมธานี
อุตส่าห์เตรียมผ้ามาวันนี้ได้ใช้ตอนจบ ก็เอาเป็นว่าฉันรู้สึกดีใจมากที่วันเนี้ยพาทั้งสี่คนเนี่ยมาแล้วทุกคนชอบ
โอเค
happy เลิศข้างหน้าไปไหน
ฝากน้องพาด้าด้วยนะ
อินเสิร์ตป้าย
ไม่อันนี้น้องจันเจ้ามี2คน
ไม่ใช่
อ๋อมีสองคนเหรอ
ไม่มี5คน
ไหนอ่ะ
มี 76 คนอ่ะ
เขา
มีแต่
คนเนี้ย
ชอบไปแล้ว76
จบ ก็ประมาณนี้นะคะก็วันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe กับช่องมีนาคมด้วยนะคะแล้วก็ส่วนงานข้างหน้าจะไปไหนดีก็รอติดตามกันด้วยนะ
อ่า
วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อ่า เออ